ผ่านไปเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับศึกยูโรปาลีกรอบน็อกเอาท์เพลย์ออฟเกมแรกฮะแมนยูไนเต็ดเราก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะฮะกับเกมที่บุกไปเสมอกับจ่าฝูงลาลิก้าสเปนอย่างบาร์เซโลนามา2-2นะฮะเอาจริงก่อนเกมก็คิดว่าแมนยูน่าจะสู้ลำบากโอ้โหเพราะว่าหลังๆมาบาร์ซ่านี่ฟอร์มดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะคือแบบชนะแบบกระจุยกระจายเลยทีเดียวแต่ว่าพอแมนยูได้เล่นกับบาร์ซ่าแล้วก็ถือว่าเฮ้ยสู้ได้ว่ะสูสีด้วยแล้วก็เมื่อคืนนี้ 2-2 เนี่ยจริงๆแมนยูก็มีโอกาสทั้งแพ้เสมอแล้วก็มีโอกาสที่ลุ้นชนะได้เหมือนกันนะคือเรียกได้ว่าคัมนูนี่ก็ไม่ได้แบบส่งผลกระทบอะไรต่อ Nohn United มากมายคือแมนยูเล่นตามระบบจริงๆฮะก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา อีริกเทนฮากครับก็ส่งตัวผู้เล่นตามคาดครับลิซานโดมาร์ติเนสลงไม่ได้ก็เอาลุคชอจับคู่กับวารานไปซ้ายก็เป็นมาลาเซียขวาก็วันบิซาก้าแล้วก็คู่กลางเฟร็ดกับคาเซมิโร่นะแล้วก็มีวาลเวกฮอสครับที่ได้ยืนเป็นหน้าต่ำอีกแล้วนะฮะพอขยับบูโน่ไปเป็นหน้าขวาหน้าซ้ายก็เป็นไอ้เจ้าซานโชหน้าเป้าใช้มาคัสแรชฟอร์ดเลยทีเดียวนะฮะ สู้กับทางบาร์เซโลนาเจ้าถิ่นนะครับผมก็เกมเนี่ยอย่างในครึ่งแรกเนี่ยแม้ว่าจะเสมอ 0-0 นะแต่ว่าเป็นเกมที่ก็หาโอกาสทำประตูได้ใกล้เคียงกันทั้ง2ทีมทั้งแมนยูทั้งบาร์เซโลนาเลยแต่ก็ต้องชมทางผู้รักษาประตูฮะไม่ว่าจะเป็นสเตเกนครับที่ เซฟลูกยิงของวอลเวคฮอสที่หลุดเข้าไปหรือลูกยิงของทางมาคัสแรชฟอร์ดก็ตามในขณะที่ไอ้เจ้า WDKR ครับก็เซฟไม่ว่าจะเป็นลูกยิงของเลวันดอฟสกี้หรือลูกยิงของอัลบานะฮะของทางบาร์เซโลนาก็ทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยก็ยังรักษาสกอร์ 0-0 เอาไว้ฮะก็ถือว่าเมื่อคืนนี้สู้กันได้ทุกตำแหน่งจริงๆแล้วพอมาในครึ่งหลังก็ประตูส่วนใหญ่ก็จะเกิดในช่วงนี้เนี่ยแหละ บาร์เซโลนาที่ผมเห็น เมื่อคืนนี้นะ ผมว่าเกมแดนกลางเนี่ยก็ไม่ได้แบบ บีบแน่นอะไรมากมายแมนยูกองกลางก็เลยเล่นค่อนข้างสบายอย่างเฟร็ดกับคาเซมิโร่เนี่ยถือว่า action ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะเพียงแค่ว่าแมนยูพอจังหวะจะเสียประตูผมว่ามันก็เสียไปง่ายนิดนึงอย่างลูกแรกที่เสียให้กับบาร์ซ่าโดนลูกเตะมุมใช่ไหมให้โยนขึ้นมาปุ๊บเฟร็ดประกบกับมาร์กอสอลองโซโอ้โหโดนอลองโซ สลัดตัวประกบนิดเดียวปุ๊บกระโดดมงลงพื้นง่ายๆเข้าประตูไปผมโอ้โหแมนยูพอจะเสียประตูนี่ก็เสียง่ายๆเลยทีเดียวนะแต่ก็ต้องบอกว่า เอาคืนมาได้ค่อนข้างเร็วและชั่วโมงนี้มาคัสแรชฟอร์ดสุดจริงว่ะแมนยูต่อบอลใช่ไหมปุ๊บสุดท้ายเฟร็ดจ่ายทะลุให้ แรชฟอร์ดเนี่ยวิ่งแซงกองหลังของทางบาร์เซโลนาฮะแล้วก็ มีคำถามมาว่ามึงยิงได้ไงครับมุมแคบแค่นั้นโอ้โหต้องบอกแรชฟอร์ดครับยิงมุมแคบทั้งที่เตอร์สเตเกนเนี่ยปิดมุมเอาไว้ปิดมุมเสาแรกไว้แล้วแต่ว่ามันเหลือช่องนิดเดียวซึ่งแรชฟอร์ดก็ยังอุตส่าห์ยิงลอด ช่องว่างตรงนั้นเข้าไปได้ฮะทำให้แมนยูไนเต็ดตีเสมอ1-1ฮะเอาจริงผมนั่งดูโหเชี่ยแม่งยิงได้ไงวะโหจริงฮะคือต้องมั่นใจแล้วก็ต้องยิงคมจริงๆฮะซึ่งแรชฟอร์ดก็ทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็มันก็ได้เห็นชัดเจนว่ากองหลังของทางบาร์เซโลนาเนี่ยก็รับมือกับ ทางแรชฟอร์ดเนี่ยลำบากเหมือนกันโดยเฉพาะความเร็วของแรชฟอร์ดนะหลายครั้งที่เราเห็นแมนยูเนี่ยเคาะบอลจ่ายบอลทะลุช่องไปแล้วก็แรชฟอร์ดเนี่ยพยายามพุ่งขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยก็ได้ในหลายๆจังหวะเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ประตูที่2ก็ได้มาก็ต้องชมแรชฟอร์ดลุคชอครับ ต่อบอลสั้นกันที่มุมธงฮะจากที่แมนยูได้จุดได้ลูก เตะมุมขึ้นมาแล้วก็แรชฟอร์ดโอ้โห กระชากหนีลาฟินยาแล้วก็ปาดเข้าไปในหน้ากรอบเขตโทษบรูโน่สกิดนิดนึงสุดท้ายไปโดนชูนกุนเด้ครับเข้าประตูตัวเองไปก็ต้องบอกชุนไอ้กุนเด้เนี่ยนอกจากจะทำเข้าประตูตัวเองเนี่ย หลายๆจังหวะก่อนหน้านี้ก็ดูแล้ว ความช้าของกุนเด้นี่แหละที่จะทำให้แมนยูไนเต็ดได้เปรียบในเกมรุกนะฮะแต่สุดท้ายแล้วแมนยูก็รักษาสกอร์นี้เอาไว้ไม่ได้ครับโดนไอ้เจ้าลาฟินยายิงไกลแล้วเลวานก็ฉลาดเหลือเกินวิ่งโฉบปุ๊บหลอกทีนึงเดเกอาเสียจังหวะก็เลย 2-2 นะฮะแล้วก็ตอนที่ 2-2 แมนยูก็เกือบโดนเหมือนกันนะโดนอาซูฟาติยิงเดเกอาก็เซฟบอลชุลมุนยิงชนเสาเคี่ยวมากันแบบกันอุตลุดไปเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเป็นเกม2-2ที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็เกมค่อนข้างเปิดฮะเอาจริงความรู้สึกดูเกมเมื่อคืนนี้ สัปดาห์หน้ากลับมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมคิดว่าแมนยูสู้ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะชนะบาร์เซโลนาได้เหมือนกันนะฮะส่วนผลคู่อื่นครับนอกจากแมนยูไนเต็ดนะฮะก็จะมีไบเออร์ครับแพ้ให้กับโมนาโกไป 2-3 ยูเว่เสมอน็อง 1-1 ฮะเซบีย่าถล่ม PSV ไป 3-0 สปอร์ติ้งเสมอมิเทลาน 1-1 ฮะอาแจกเสมอกับทางอูนิโอนเบอร์ลินไป 0-0 ซาลซ์บวร์กก็เอาชนะโรม่า 1-0 ส่วนชัคเตอร์โดเนตก็เอาชนะแลนไป 2-1 นะครับผมก็เดี๋ยวนัดที่2ครับเตะกันคือวันพฤหัสหน้าเดี๋ยวจะได้รู้กันครับว่าใครจะเป็น8ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ16 ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกในปีนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแมนยูกับบาร์ซ่าใครจะอยู่หรือใครจะไปก็เดี๋ยวไปเจอกันนะฮะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด